เอ็น เจ เซอร์วิส หรือช่างกุญแจชาญวังพัฒน์นะครับ จะมาเสนอ กลไก ที่มันล็อกลูกบิดนะครับ ว่ามันล็อกยังไง แล้วก็จะปลดล็อกแบบไหน การประกอบหากรื้อเราจะประกอบให้มันอยู่รูปทรงไหน อันดับแรกเราต้องเอาฝาตัวนี้ออกมาครับ เอาชุดนี้ออกมาหมดแล้วใช่ไหมครับนี่ น็อตสองตัวเดียว แล้วเนี่ย เอาคีมดัดดัดช่วงนี้ หนึ่งสองสามสี่ให้มันตรงตรงกับรูนี้ แล้วก็ค่อยๆไขควงงัดออกนะครับ ลองแบน งัดออกงัดข้างออก มันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ดูนะครับ อ่ะให้เห็นภาพก่อน อ่ามันจะอยู่อย่างนี้ พอมันสนิทอย่างนี้เราจะมองไม่เห็น พอเราดัดตรงแล้วก็งัดงัดด้านข้าง งัดออก มันตรงพอมาแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นชัดครับ ดูนะครับ ดูตอนที่เรากดกดล็อกนะครับ มือดูมือดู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 โดยชุดนี้นะครับ มันจะอยู่ใต้เหล็กตรงนี้หมดเลยเห็นไหม กดล็อก นี่ ไอตัวเนี้ยจะเคลื่อนลงมาแล้วก็จะล็อกกับแผ่นด้านในเห็นไหม เห็น พอเรา ไขกุญแจป๊บ ไขกุญแจเข้าไป มันก็จะบิดให้ตัวนั้นหลุด หลุดออกเห็นไหมดูนะ ชัดๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเด้งกลับ กดล็อกเข้ามา เนี่ยตัวนี้จะมันล็อกไว้ตรงนี้ แล้วก็ กดล็อกอ่าหากล็อกฝั่งนี้ บิดกลับนะครับบิดตรงนี้นะบิดตรงลูกบิดดูนะ อืมเด้งออก เด้งออก หรือดันทางนี้มันก็จะเด้งออกเหมือนกัน นะ อ่า ก็เอามาฝากกันนะครับจะได้หายคาใจกันสำหรับกลไกของลูกบิดทุกตัว ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การล็อกของมันสวัสดีครับ